แต่สูตรกูต้องใส่ใบยอคลุกไปด้วย กูรู้มึงจะพูดว่าอะไรใช่ มันเป็นสิทธิ์ของกู มึงต้องได้
เจ๊ต้องเอาใบตองซ้อนกันสองใบสิเจ๊เจ๊เอาใบเดียวมันก็แตกสิ
อ๋อโอเค เก่งมากไม่มาทำอีดอกอุ้ยแสดงว่านี้เรียนเก่ง หัวกะทิ เงียบกริบเลยสัตว์ไม่มีใครเล่นมุก <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เจ๊jaejakhai นะคะ พร้อมกับรายการเจ๊ระเบิดครัวเธอ ไอการที่ระเบิดครัวเนี่ยคือแบบว่าถ้าทายถูกก็ดีไป ถ้าทายไม่ถูกกูก็ด่าชิบหายให้ครัวมันระเบิดไปเลย คือเดี๋ยวนะ วันนี้เมนูอะไรวะ เดี๋ยวนะ อันดับแรกเลยเนี่ยกูถามจริง หมูเนี่ยมันมาคนละนี่กันใช่ไหม
ดีๆดูดีๆว่ามันคือหมูหรืออะไร
ดูดีๆเจ๊ว่ามันเป็นหมูหรือว่าเป็นอะไรคะ
มันเป็นหมูเด้งแต่กูอยากรู้ว่ามันหมูมันมาคนละฟาร์มไหม
ผิดค่ะ
มันคือเนื้อปลากายจ้ะ
อ๋อเนื้อปลากายเหรอ
ใช่เจ๊อะ
อ๋อเป็นเนื้อปลากายเอาเหย่กูจะไปรู้ได้ไงมันก็หน้าเหมือนหน้าหมูอ๋องั้นกูรู้แล้วทอดมันปลากาย อีสัตว์ดูนี่ทอดมันมันจะไม่ใช่ทอดมันได้ไงมึงจะยิ้มทำไมตันมันก็คือทอดมันปลากายค่ะนี่
ทอดมันปลากายทำไมมันมีกะทิอะเจ๊
น้ำพริก
เราไม่ทันโบราณไงเจ๊เขาทันโบราณ
โบราณทอดมันปลากายเขาโบราณคือมันยากนะมึงอ่ะมันมีปลากายมีอะไรนะใบมะกรูดซอยมีโหระพา
ใช่ไม่ใช่เจ๊ดูดี
หญ้าเหรอเหี้ยเขียวมันหญ้าอันนี้คือใบอะไรนะใบชะพลู
ๆใช่
อุ๊ย
ใบตองเหรออีสัตว์
ใบยอค่ะ
ใบยอไข่แล้วก็โหระพาแล้วก็นี่ใบมะกรูดแล้วก็น้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลาแล้วก็เครื่องแกงหัวกะทิหัวกะทิกูรู้เหย่มึงอย่าทำมามองหน้าเหมือนกูจะไม่ฉลาดแล้วก็อุ้ยแสดงว่านี้เรียนเก่งหัวกะทิเงียบกริบเลยสัตว์ไม่มีใครเล่นมุก
เจ๊ทายได้ยังว่ามันคืออะไร
งั้นทายเลยนะปลากายใบยอไข่เนี่ยเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยรวมทั้งเด็กที่เรียนเก่งที่สุดกูทายเลยห่อหมกเหตุผลที่ทายห่อหมกเป็นเพราะอะไรรู้ปะตอนแรกกูคิดว่าลูกชิ้นปลากายจริงๆไม่ได้ตอแหลแต่พอหันไปนี่สัตว์มีแม็กเนี่ยมีแม็กมีแม็กแล้วก็อันนี้ด้วยเอาแล้วทีเนี้ย
เจ๊ต้องทำกระทงเองนะ
เอ๋มึงมาขนาดนี้แล้วว่าน้ำใจมึงไปไหนอะทำไมมึงไม่ห่อมาทีเดียว
ต้องให้เจ๊ทำเองบ้างเจ๊จะเริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจากอะไรเจ๊ หนูว่าง่ายๆเจ๊ลองทำใบตองให้หนูดูก่อน
โอ้กระจอกมากใบตอง
ห่อก็ผิดด้านแล้ว
ผิดข้างผิดข้างแล้วเจ๊
อ๋อ ห่อเลยใช่ไหมห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยอ่ะห่อให้ด้วยมึงไปซื้อใบตองที่ไหนมามันเป็นใบตองที่แบบฉีกง่ายมากเลยนะ
ก็นี่ไงต้อง ไม่ใช่มันอยู่ที่เจ๊ทำเจ๊ต้องเอาใบตองซ้อนกันสองใบสิเจ๊เจ๊เอาใบเดียวมันก็แตกสิ
ใบตองไม่ได้คุณภาพมึงต้องได้ อ๋อโอเค เก่งมากไม่มาทำอีดอกแล้วเนี่ยกูทำมึงกูขอทำไอ้นี่ได้ไหมห่อหมกที่มันเป็นกรวยอ่ะง่ายกว่า
มันไม่ได้เจ๊มันจะไม่เหมือนต้นฉบับ
หนูว่า ตอนแรกเจ๊ก็โบ้งแล้วอะว่าเจ๊เลิกทำอันนี้เถอะ
มันยากมากมึงการห่ออ่ะ
เพราะว่าพวกเราอะได้เตรียมกระทงใบตองไว้ให้เจ๊แล้วแต่อันเนี้ยหนูแค่แกล้งเจ๊เฉย
เจ๊ต้องดูกระทงที่ลูกน้องทำให้ก่อนนะว่าลูกน้องทำสวยเหมือนเจ๊ทำหรือเปล่า
หุยสวยมาก
ไหนของเจ๊อยู่ไหนเมื่อกี้
แตก
เดี๋ยวทำตามนะคะอันนี้คือสวยงามแต่อันนี้คือบงมากอ่ะเราเริ่มทำกันเลยแล้วกันไม่ต้องเสียเวลาสิ่งแรกที่กูจะทำนะกูขอทำอันนี้ก่อนน้ำตาลปี๊บละลายยากมากกูขอทำแบบนี้ก่อนนี่น้ำตาลปี๊บละลายยากมากนี่ให้เป็นเบาหวานกันไป
น้ำตาลปี๊บเท่าไหร่คะเจ๊
น้ำตาลปี๊บแค่ช้อนนิดๆค่ะ แล้วก็น้ำปลาไปเลยค่ะ
เอ้ย
อีเหี้ยน้ำปลาหอมมากเลยเอามะม่วงมาสิ
เจ๊เบรกก่อนพริกแกงมันก็เค็มแล้ว
มันเป็นเมนูที่กูจะต้องทำมึงก็ต้องกินค่ะมีหน้าที่กินเอ๋มึงก็ต้อง cheer up ว่ากูทำถูกไหมแต่การที่เจ๊เอาน้ำตาลปี๊บก่อนจากประสบการณ์เวลาทำกับข้าวด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บละลายยากมากก็เลยต้องใช้น้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาก่อนหลังจากนั้นนะคะท่านผู้ชมเราก็ใส่อันนี้เลยค่ะเครื่องแกงถ้าเราชอบจัดจ้านมากเราก็ใส่เกือบหมดถ้วยอันนี้คือจำเป็นไหมต้องใส่เนื้อปลาจนหมด
แล้วแต่เจ๊หมดเลยก็ได้นะ
ก็จำเป็นแหละก็จำเป็นอ่ะจำเป็นก็คือหมดเลยค่ะพริกแกงก็คือหมดเลยเอาพริกแกงจนหมดพริกแกงจนหมดเลยนะจ๊ะนี่คลุกแบบนี้นะคะเห็นปะพอน้ำตาลมาละลายมันก็จะง่ายหน่อยแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่อันนี้ตามสไตล์เจ๊นะไม่เอาดีกว่าเราใส่ไข่ก่อนไม่รู้ถูกหรือผิดกูทำก่อนแล้วตอกไปเลย1ใบนะคะแล้วก็ตอกเลย2ใบแล้วก็คลุกไข่นะคะให้เข้ากันกับเครื่องแกงแค่นี้ก็ทอดแดกได้แล้วเนี่ยอันเนี้ยคนทางบ้านเนี่ยคอมเมนต์ได้นะคะว่าเจ๊ทำผิดตั้งแต่ขั้นตอนไหนก็สามารถพูดได้เลยหรือถ้ากลัวว่ามันจะคลุกเคล้าไม่เข้ากันนะเป็นชั้นเชิญตีให้มันเป็นไข่เจียวก่อนนี่มึงดูความสามารถกูเป็นไง นี่สามารถตีไข่ให้เป็นแบบนี้ได้หลังจากนั้นนะคะก็ใส่อันนี้เข้าไปปลากายว่าปลากายเป็นอะไร ปลากายเงียบอีสัตว์พอกูเล่นมุกมึงเล่นไม่ทันกูอะปลากายเป็นอะไรวะ
ปลากายเป็นไร
มันมีแต่ปรากฏว่านี่คลุกให้เข้ากันนะจ๊ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคลุกแม่งดอกคลุกเลยให้มันฟูใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ฟูมันไม่ฟูวันนี้อีกครึ่งชั่วโมงก็ฟูรอเลยค่ะเดี๋ยวก็ฟูกูแนะนำนะเวลามึงจะตีให้ฟูอ่ะมึงต้องคิดในใจก่อนว่ามึงเกลียดใครสมมติเป็นอีสีป้าข้างบ้านทำไมล่ะอีสัตว์เถียงกูเลยอีสี นี่ตบไม่ยั้งเลยอีเวนอย่ามาแต่สูตรกูต้องใส่ใบยอคลุกไปด้วยกูรู้มึงจะพูดว่าอะไรใช่มันเป็นสิทธิ์ของกู ที่กูจะทำอะไรก็ได้มันกินได้มันเป็นสูตรของเจ๊จะขายมันก็คือใส่ใบยอไปด้วยสำหรับพ่อแม่คนไหนที่ลูกไม่ชอบทานผักนะคะเจ๊แนะนำว่าควรใส่ผักในอาหารไปด้วยแล้วก็หลอกให้ลูกคุณกินเริ่มต้นนะคะลูกค้าทุกคนไม่ใช่ลูกค้าทุกคนคะเราก็คือต้องเอาใบยอนะคะใส่ลงไปกรองข้างล่าง
โอ้เยอะจัง
ไม่มีการชมว่าเจ๊ทำถูกอีสัตว์มองแต่ข้อผิดพลาด
เจ๊ใส่นั้นด้วยโหระพา
โหระพาไว้ปิดข้างบนค่ะ
จะสวยเหรอเจ๊
เมนูใครทำ กูทำหรือมึงทำกูไม่เอาโหระพาใส่ในอันนี้ให้มึงก็แดกดีเท่าไหร่ละเหยอันนี้เว้นที่ให้เขาฟูด้วยนะคะลูกค้าค่ะท่านผู้ชมลูกค้าอีกแล้วกูจะขายของอย่างเดียวเลยหลังจากนั้นนะคะเราก็เปิ๊บไปแล้วก็วางพริกสวยงามแล้วก็นี่ นะคะนี่ สวยงามนะคะอาจจะดูเละเทะหน่อยต่อไปถ้วยที่2นะคะเดี๋ยวทำตามเอกเขาบอกหน่อย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราควรจะต้องให้น้ำเนี่ยมันร้อนมันจะได้สุกไวๆนะคะหลังจากนั้นเราปิดฝานะคะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาที อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงแล้วรสชาติเป็นยังไงทีนี้เรามารอลุ้นกันก็คือเนี่ยทั้งออฟฟิศต้องชิมนะคะชิมแล้วต้องให้อร่อยด้วย มันหอมใบมะกรูดมันหอมฝีมือมันหอมการตีของกูที่กูจำหน้าอีสีไว้แล้วกูตบมึง
ในหม้อซึ้งอ่ะ
ก็ใช่ไงก็คือมันคือการผสมของกูมันก็ถูกต้องแล้วมันจะเถียงเพื่ออ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกัน มาดูกันสิว่าเมนูที่ดูเหมือนง่ายมันจะสวยงามไหมพร้อมนะครบ15นาทีแล้วไวเหมือนโกหกวู้ยตายแล้วแม่ ฟูมากเธอนี่สวยงามมากอ่ะเดี๋ยวเราตักใส่จานอุ้ยตายแล้วข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆมาพร้อมเลยหยิบออกสักกระทงหนึ่งอุ้ยแต่สวยเธอทำเป็นเล่นไปสวยนะมือเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยให้มันจัดการของมันเองชีวิตเนี่ยเดี๋ยวเราเอาออกมาวางทีละอันก่อนแล้วเราค่อยมาชิมทีเดียวโอเคสวยมากเหมือนได้ยินเสียงท้องร้องใครสักคนหนึ่งอ๋อกูเองกูเองอะมาชิมก่อนเลยเดี๋ยวเจ๊จะชิมก่อนอันนี้ละกัน อุ้ยอีหมิวกูได้ยินอีหมิวบอกว่าเลือกยากเพราะเมียไหนสวยอย่าแดกของกูแล้วชมว่าอร่อยนะ อุ้ยหอมอุ้ยอันเนี้ยมันต้องกินกับข้าวร้อนๆแล้วแนะนำว่ากินแบบไม่ต้องเป่าต้องเป่านิดเดียวมันร้อน อร่อยต้องขอบคุณน้ำปลาที่ใส่เข้าไปอร่อยจริงๆเพราะถ้าเมื่อกี้ไม่ใส่น้ำปลาตอนตบท้ายนะมันจะเป็นห่อหมกเชื่อมอันนี้หวานอร่อยมันหวานด้วยไอ้นี่ด้วยแหละปลากรายแล้วก็พริกแกงก็คืออร่อยอร่อยเลย ทำกินง่ายๆที่บ้านของเรา เยี่ยมอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องๆชิมว่าอร่อยไหมคนแรกมาหมิว
เหมือนเดิมไหม500
ไม่มันอร่อยอยู่แล้วอีหมิวโถกระทงไหนเลือกเลยรสชาติเหมือนกันกินเลยอย่าเป่าอ่ะไหนว่าไม่เป่าไงอีหมิว ยังไม่ทันคืนน้ำลายเลยอีสัตว์มึงแสดงเกินไปแล้ว
อร่อยเจ๊วันนี้อร่อยจริง
เออ อร่อยนะ10 10 10ใครจะเป็นคนต่อไปมา ตักเต็มที่ซันกลางวันกินข้าวยัง นี่ยังไม่ทันกลืนเลยเฮียแต่ละคนคือแบบเหมือนมาแอคกันมาหมดทุกคนเลยเป็นไงล่ะซันอร่อยอร่อยอ่ะมามีใครอีกไหมอ่ะ กินนะอย่าสูบเขาให้กินอย่าสูบอย่าโอ้โหตักชิ้นใหญ่ลูกพ่อกินข้าวกลางวันยังเนี่ย ยังไม่กินข้าวกลางวัน แดกหน้าอร่อยเอาไปทั้งจานเลยไหมล่ะ
ข้าวหุงดีมากเลย
ห่อหมกกู
อร่อยอร่อย
ไงเมนูนี้ผ่านบอกแล้วว่าเป็นเมนูง่ายๆที่ใครทำกินเองที่บ้านก็ได้นะคะถ้าใครอยากให้เจ๊ทำเมนูอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยหรือว่า inbox มาให้ทีมงานรู้ก็ได้เจ๊จะไม่รู้เลยแล้วถ้าใครชอบ EP นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะเธอนะวันนี้ jaejakhai แล้วก็ทีมงานทุกคนรวมถึงรายการเจ๊ครัวระเบิดเนี่ยขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกัน EP หน้านะจ๊ะเจ๊ระเบิดครัว เจ๊ระเบิดครัวนะจ๊ะบ๊ายบาย